ล่าสุดไปอุดรเป็นไงบ้างครับ แม่กองเชียร์ตบมือเชียร์กันใหญ่อยากให้อยู่นานๆนี่คือเบื้องหน้า แต่คือเบื้องหลัง ขนคนนะครับ จากบุรีรัมย์ นะอีสานใต้ มาเที่ยวอุดร นะครับ ก่อน นายกจะมา มีการซักซ้อมนะ กองเชียร์ตบมือกันใหญ่ซ้อมกันใหญ่ต่างๆเหล่านี้ มันก็แหกตา พี่น้องประชาชนกันไปอยู่เรื่อยนะ ไอ้เรื่องแค่นี้ยังโกหกหลอกลวงแหกตา นะครับแล้วตัวเลขอื่นๆไม่แหกตาเลย นะครับ นะเรื่องโควิดคนป่วยคนเจ็บคนตาย เป็นยังไง มันก็ไม่ตรงความจริงนะครับ แหกตาพี่น้องประชาชนหมดนะ เรื่องนโยบายสำคัญเรื่องตัวเลขโน่นนี่ต่างๆนะครับ มันไม่เป็นความจริงทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น นะ ก็ ขอให้ความเข้าใจนะครับกับผู้บริหารประเทศด้วยว่า ขอให้รู้จักการกระจายอำนาจบ้างอย่านึกว่าตัวเอง เป็นเทวดาแล้วก็มองตัวเองด้วยว่า7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไร นะครับ คนก็ขับไล่กันอยู่นะแต่เวลาให้สัมภาษณ์ทีไรก็บอกว่า คนรักจะเป็นต่อนะผมไม่เห็นผิดอะไรนี่อะไรต่างๆเหล่านี้ คือจะมองดูตัวเองไม่เป็นนะครับ แล้วก็หลอกตัวเองอยู่ตลอดเวลานะ ความจริงยังมีคนอื่นที่มีความรู้ความสามารถที่ทำงานให้พี่น้องประชาชนอีกเยอะมากมายนะครับ แต่